ดูสิ
ใครอยากได้ ใครอยากได้จ้าตัวนี้อ๋อรถเกี่ยวเดินตามนะครับ แบบนวดนะครับคูโบต้าสองแถวมี swing driver สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะ
มีหลังคาด้วย
ราคาถูกมากเลย โอ้ยราคาเท่าไหร่เองเนี่ย
หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันบาท
เออ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเองใครอยากได้ตัวนี้บอกเลยนะสวยสวยสวย โอ้สวยมากเลยนะ
มีเครื่องคูโบต้าเครื่องคูโบต้ามีแต่เบนซินนะครับดีเซลไม่มีดีเซลมีแต่ยันมานะครับ
สวยมาก ป๊าด คุณบ้านนกตัวเนี้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบอกเลยมันปรับองศาได้ตัดอีตรงคันนาบ้านเราก็ยังได้สองใบตัดเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะอีกต่างหากเดินได้นะครับคุณบ้านนกคุณธนนนท์ สี่พันสองร้อย พร้อมใช้งานอ้าว
รบกวนแคปรูปนะครับแล้วก็แต่คิวตรวจเช็คตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแจ้งไว้เลย
สนุกกับการใช้สินค้าแล้วก็สนุกกับการรอคอยเราด้วยนะครับ
อ่า
อ่ะเชิญครับสวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกับกิ
เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
จกรรมเปิดตู้วันนี้เดี๋ยวเราให้บอสเรามาเปิดหัวให้อ่ะเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมก็วันนี้เปิดตู้ราคาเงินเยนครั้งที่ ห้าสิบห้า ยู พี วาย นะครับ Unloading in Price in Yen นะครับ ก็ ตอนนี้ลงไปหนึ่งตู้แล้วนะเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมพยายามอัปเดตอยู่ช่วงเวลา เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง นะครับว่ามีอะไรบ้างเราเอาลงมาบ้าง นะครับ โดยส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกอะ เเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถูกจองไป
อัดอั้นมานาน นะครับก็ลูกค้าก็จองกันล่วงหน้านะครับ สามตู้ก็น่าจะเหลืออยู่ไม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 ่มากเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีสินค้าที่ให้กับทุกท่านได้นะครับ จับจอง นะฮะ ตัวใหญ่ๆเช่นรถพ่นยาก็จองกันหมดแล้ว นะที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับรถกระป๋อ ไดฮัตสุไอเจ็ตก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนื้อคู่สาม สามเนี่ย บ้าน นะฮะแล้วก็รถคันนี้แล้วก็รถดำนาก็ ยังขาดเนื้อคู่อยู่นะรอเนื้อคู่มานะครับก็วันนี้สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีตู้หนึ่งกำลังเข้ามานะครับในช่วงบ่ายนะก็วันนี้เปิดตู้สองตู้นะครับเป็นมาจากยาร์ดหนึ่งนะยาร์ดของเราที่ญี่ปุ่นนะครับส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นของยาร์ดสี่นะครับยาร์ดสี่ส่วนใหญ่พรุ่งนี้ ต้องจับตาดูนะครับมีหลายท่านยังไม่ทราบว่า เครื่องมืออ่าเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะเครื่องมือที่ ช่างไม้อะนะ
จ้ะงานไม้ครับ
อ่าพรุ่งนี้งานไม้อะพรุ่งนี้เยอะนะครับมีอยู่เกือบประมาณสิบกว่าเครื่อง นะเครื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราเหมามาจากโรงงาน ทำเฟอร์นิเจอร์ นะทำไม้นะครับเก็บมาหมดเลย เราไม่รู้ว่ามันคือตัวนี้ทำอะไรบ้างอะไรบ้างยังไงขอความคิดเห็นด้วยนะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปพาเอสพยาพายดูของเนี่ย คงไม่ต้องไปอัปเดตของเก่าที่มีอยู่นะของเก่าที่มีอยู่ทุกท่านก็อาจจะเข้ามาดูอยู่แล้วหรือว่าเข้ามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอสจะไล่จากนี่เลย นะของไป ส่วนที่ขายแล้วนี่ก็อาจจะให้เข้าไปดูเป็นว่าเออของใครเป็นของใครเป็นยังไงสภาพสวยไม่สวยเนาะเออนะเอสก็ลองดูนะครับ
ครับ ฮะ
ส่วน ทางฝั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวคงไม่มีอะไรแล้วมึงจองหมดแล้วนู่น
แล้วก็มีเอ่อเดี๋ยวไปดูปั้นคนาครับมีเหลือตัวหนึ่งไหม
นะ อ่ะปั้นคนาปั้นคนาเนี่ยมีมาสองตัวแต่จองไปแล้วล่วงหน้าตึงตัวก็จะมีของ
ปั้นคนา
ซี แซด สามร้อย นะครับ ซี แซด สามร้อย อ่าตามสบายเลยครับพี่นะพี่ครับตามสบายเลยนะครับพี่เปิดดูได้เลย ครับอ่าตัวนี้จองแล้วนะครับตัวนี้จองแล้ว
ตัวดำจองแล้วนะครับ
อ่า
เหลือเป็นตัวใน
ตัวตัวนี้จองแล้ว
เหลือเป็น ยูแซดสามร้อย
เหลือตัวด้านในนะครับ
ยู แซด สามร้อยตัวนี้ก็ประมาณสี่หมื่นสองพัน
อ่า
บาทครับ
ยู แซด สามร้อยสภาพสวยครับ สภาพสวยมาก นะเดิมๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยว มีตัวนี้ นะครับ ยู แซด สามร้อย นะตัวนั้นเป็นของโกบาชิ ส่วนตัวนี้เป็นของเอ่อ ฮะตัวนี้ตรงของอะไรวะ นิปโป้นิปโป้อ่ะโอเคอ้าวเอสเดี๋ยวพาสู่ นั่นเลย
อ่ะเชิญเลยครับเอามาอยากจะได้อะไรอยากจะเห็นอะไรนะครับเม้นเข้ามาเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง
ติดเครื่องโชว์เลยไหมพี่ตัวเนี้ย เกี่ยวข้าวเนี่ย
นะ อ่ะรถเกี่ยวเลย
ติดปะติดเนาะ
ปั๊มลมกับเครื่องปั่นไฟนิวตอบสิ
ปรับลง ปั๊มลมกับเครื่องปั่นไฟตอนนี้เครื่องปั่นไฟมีนะครับจะเป็นไฟร้อยสิบทั้งหมดนะครับ เครื่องปั๊มลมปั๊มลมมีแต่ปั๊มไม่มีไดเขาเลยไม่มี ไม่มีตัวปั่นนะครับหนึ่งหมื่นบาท เครื่องสูบน้ำตอนนี้มีแต่ตัวใหญ่นะครับราคาอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันบาทเป็นแบบหิ้ว ดูสิ
ใครอยากได้ ใครอยากได้จ้าตัวนี้อ๋อรถเกี่ยวเดินตามนะครับ แบบนวดนะครับคูโบต้าสองแถวมี swing driver สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะ
มีหลังคาด้วย
ราคาถูกมากเลย โอ้ยราคาเท่าไหร่เองเนี่ย
หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันบาท
เออ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเองใครอยากได้ตัวนี้บอกเลยนะสวยสวยสวย โอ้สวยมากเลยนะ
มีเครื่องคูโบต้าเครื่องคูโบต้ามีแต่เบนซินนะครับดีเซลไม่มีดีเซลมีแต่ยันมานะครับ
สวยมาก ป๊าด
พรวนดินมีเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ตัดหญ้าสะพายเพียบเลยราคาเริ่มตั้งแต่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวตัดหญ้าเดินตามรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรีวิวไล่ๆไปแล้วกันตัดหญ้าเดินตามนี่ ราคาตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะครับมี swing driver หนึ่งแถวนะครับแล้วก็เกี่ยวข้าวสองแถว
อ่านะครับรถ
ตู้สภาพจำๆอย่างเงี้ยหาที่ไหน
น้องซีซั่นคุณน้องซีซั่นครับคุณน้องซีซั่นถามมาว่าราคาเท่าไหร่หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสภาพผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ยี่สิบแรง
อ่าดีเซลคุณน้องซีซั่นบอกเลยอย่าพลาดเคยอารมณ์เราเคยขับรถแล้วโดนปาดหน้าไหมเวลาอยากได้ก็เหมือนกันนะแล้วโดนเขาปาดหน้าเอาไปมันเจ็บนะจ๊ะ คุณน้องซีซั่นหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนะครับผมบอกเลยตัวเนี้ยสวยจริงโคตรสวยราคาบอกเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน เนี่ย สวยเกินราคานะครับสวยมากมี swing driver ให้หนึ่งอันแล้วก็สองแถวนะครับรถสวยแท็กสวยเครื่องยนต์ดีเซล สภาพเนี่ยบอกเลยสวยมากๆนะจ๊ะ โอ้โห ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดชั่วโมงนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า
สวยมากอ่ะ เจ็ดร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับ
อ่านี่สามร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
สามร้อยอ่ะ
เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดชั่วโมงนะจ๊ะ ถือว่าน้อยมากครับคุณลูกค้าครับคุณน้องซีซั่นถ้าสนใจนะครับพิมพ์อะไรมาก็ได้หรือว่าพิมพ์จองมาเลยก็ได้แล้วเรามาคุยกัน คุณบ้านบ้านนกไง รถตัดหญ้าเดินตามอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ
ไล่ดำนาไปก่อนก็ได้ไปพี่หรือไปนู่นก่อนแล้วกันไปตัดหญ้าเลยแล้วกัน
อ่าตัดหญ้าเดินตามเนาะ รถตัดหญ้าเดินตามนี่อ่ะดูเลย
อ่า ตอนนี้ตัดหญ้าที่เพิ่งเข้าจะมีพวกนี้นะครับ
นี่ตัวนี้เดินได้ผมบอกเลยตัวนี้เดินได้นะเดินหน้าได้เลยตัวนี้นะครับคุณลูกค้า นี่ นี่ตัวนี้สวยนะตัวนี้สวยนะคุณบ้านนกแล้วก็ตัวนี้ตัดคะนานะครับมันจะปรับองศาได้สามระดับนะครับสนใจจัดไปนะครับตัวนี้สวยนะสองใบตัดราคาไม่แพงสนใจตัวไหนพิมพ์เข้ามาให้ชื่นใจหน่อยครับคุณลูกค้าเครื่องหว่านเมล็ด
ก็ว่างๆเขียนในนี้ให้หน่อยนะ
พี พีโอโดนจองไปแล้วเด้อ จองยัง
เขียนราคาปั๊มน้ำอ่ะเต็มเลย
นะฮะเอ้าตัวนั้นจองยัง
ตัวไหนครับ
เครื่องหว่านปุ๋ยโอ้ยเครื่องหว่านปุ๋ยโดนจองแล้วครับคุณลูกค้า
จองแล้วครับ มีแต่นี่เฮ้ยไปดูยันมาไหมนะ
คุณที อันไหนจ๊ะ
ยันมาถังหว่านปุ๋ยสะพายหลัง
อ่ะ ไปดูเลยไปดูเลยครับอ่ะ
ถังเขียวไปแล้วนะครับ
ดูเลยฮะคุณลูกค้า
มีตัวนี้นะครับเป็นยันมา สวยเหมือนกันอะ สวยเลยยันมาตัวนี้
เครื่องตัดหญ้าสะพายมีนะคุณปล่อย
เออพี่แล้วก็ลูกค้าบอกว่าอ่าพรวนดินสวยๆ
นะครับ คุณสุรศักดิ์นี่ไงคุณสุรศักดิ์
โอ้ตัวไหนดีวะ สวยทุกตัวเลย
คุณสุรศักดิ์จริงๆบอกเลยนะรถพรวนดินน่ะสวยและเหลือน้อยอ่ะ คุณสุรศักดิ์ตัวนี้ตอนนี้เหลือหลังเต่าโคตรเทพผม มีเท่านี้ คุณสุรศักดิ์ชอบไหมหลังเต่าโคตรเทพ นี่นี่รถลากคาราวานเท่าไหร่
ราคาพร้อมใช้งานนะครับสามแสนสามหมื่นบาทแต่ถ้า
อืม
อันนี้คือพร้อมใช้งานนะเราทำให้หมดแต่ถ้าเอาไปตามสภาพนี้นะครับสองแสนเก้าหมื่นบาท
ใช่ค่ะ ครับ
สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาท
เอารถมาลากกลับบ้านไปเลยสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเนี่ยนะฮะ
อ่า ยันมาราคายันมา
อันนี้ไงครับตัวนี้เลย
ยันมาตัวไหนอะนี่
คุณที
ยันมา หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสำหรับตัวนี้
เออ
เอ้ย ถูกวะถูกแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาท ยันมาตัวนี้นะครับ
อ๋อเครื่องหว่านเมล็ด คุณทีถามยันมาตัวนี้อ่าหว่านเมล็ด
อ๋อ ตัวนู้น สี่พันสองหรือสามพันสี่พันสองครับ
ตัวนี้เหรอยันมาตัวนี้ ถังใหญ่ยันมาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ สามพันเก้าหรือสี่พันเนี่ย
พ่อกี่บาท ยันมา
ถังใหญ่หว่านปุ๋ย อ้าวราคามาแล้วคุณที สี่พันสองร้อย ครับยันมา คุณทีสนใจไหมถ้าคุณทีสนใจนะครับคุณที จัดมา
สี่พันสองนะครับ
นะคุณบ้านนกเอาตัวนี้ไปเลยคุณบ้านนกผมให้เลยแล้วตัดหญ้าคุณบ้านนกไม่ต้องลังเลผมบอกเลยตัวนี้น่าเล่นนี่เอามา คุณบ้านนกเชิญตัวนี้เลยครับ เอา คุณบ้านนก น่าใช้
นานๆมาครั้งหนึ่งครับตอนนี้ไม่มาโอ้โหกี่เดือนแล้วเนี่ย
เออ คุณบ้านนกเดี๋ยวผมบอกราคาให้ตัวนี้มีราคามายัง
ราคามาแล้วอยู่ข้างล่างครับ
ไหนอยู่ไหนเอ่ยตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยคุณบ้านนกครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
คุณบ้านนกตัวเนี้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบอกเลยมันปรับองศาได้ตัดอีตรงคันนาบ้านเราก็ยังได้สองใบตัดเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะอีกต่างหากเดินได้นะครับคุณบ้านนก คุณบ้านนกพิมพ์จองมาเลยมีตัวเดียวเชื่อผมหายาก
หายากจริงไม่เอาโอ้โหไม่ได้เข้ามานี่น่าจะครึ่งปีอะ
จริง อ่ะผมบอกเลยนะคุณบ้านนกถ้าคุณบ้านนก
ตัวเนี้ย
พลาดนี่พลาดเลยมีคนเอาแน่ ผมบอกเลยถ้าให้ผมแนะนำนะตัวนี้โดนตัวนี้น่าโดนจริงๆ
หว่านเมล็ดตัวในสีขาว ตัวเมื่อกี้เปล่าพี่ถ้ายันมาสิบพันสองนะครับ
ยันมาสี่พันสองนะคุณคุณทีอ่า
สะพายหลัง คุณวิรัตสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับสนใจอะไรอยากได้อะไรสอบถามได้นะครับแล้วก็
แล้วก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ้า
อ่าแล้วก็มามามีข่าวดีจะบอกนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนกันนิดนึงครับ วันพุธปกติเราไลฟ์จันทร์พุธเสาร์นะครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมจันทร์พุธเสาร์แต่
ครับ ฮะ
วันจันทร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ใน YouTube นะครับ
เอาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน
ใครสนใจ
YouTube นะจ๊ะ
อ่าใครสนใจไปดูใน YouTube ได้นะครับวันจันทร์
จ้าไปดูใน YouTube เลยนะจ๊ะตอนนี้ไม่ได้ Facebook Live เลยใช่ไหม
เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวค่อยไป
บ้านนกตัดในสวนครับมีกี่เครื่อง
อันนี้มันเข็นเขาจะเอาหิ้ว ถือ
ในนี้ได้หมดอ่ะคุณคุณบ้านนกอ่ะคุณบ้านนกแต่ตอนนี้เครื่องใหญ่ไม่มีนะตอนนี้เราเหลือตัวเล็กไว้ให้คุณบ้านนกซื้อ
ได้หมดเลยครับ อ่า
มีตัวนี้เครื่องยนต์สี่จังหวะตัวนี้สี่จังหวะตัวนี้สองจังหวะทั้งหมดสองจังหวะ
สี่จังหวะมีสองตัวเอง ที่เหลือเป็นสองจังหวะ
เก้าพันเก้าร้อย คุณบ้านนก
ปั๊มแรงดันดีเซลไม่มีนะครับสินค้าหมดนะครับตอนนี้
ใช่ครับคุณศักดาอยากได้รถดำนานั่งขับแต่ไม่เอาหางดำจะเอามาดัดแปลงเป็นโอ้โห คุณสมเกียรติ
มีหนึ่งคันนะครับราคาสามหมื่นบาท
อ่ะ
แต่
สามหมื่นบาท
เครื่องประมาณห้าแรงกว่าตัวนั้น
คุณสมเกียรติจะเอากี่แถวเอาใหญ่ขนาดไหนสวัสดีครับ เอฟ ซี สมุทรสาครคุณคุณสมเกียรติเอาคันนี้ไปเลยไป อ่ะแล้วก็ถอดหางออกซะคุณสมเกียรติราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ตัวนี้สตาร์ทติดเลยครับ
เออติดเลยคุณสมเกียรติแล้วถอดหางออกไปซะ ราคายังไม่ออกเลย
ยังไม่ออกเดี๋ยวดูดูให้
คุณสมเกียรติถ้าชอบสภาพแบบนี้มิตซูบิชิไม่ต้องสนใจหางจัดเลย สีแดงราคา คุณบ้านนกบอกสีแดงราคาเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ไปก่อนคุณบ้านนก
หนึ่ง
สีแดงตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย อ่ะเดินได้คุณบ้านนก อ่ะคุณบ้านนกชอบตัวไหนคุณบ้านนกเลือกเลย
ดำนานั่งขับคันนั้นอยู่สามหมื่นสามครับ
อ้าวส่วนคุณอะไรนะคุณสมเกียรติ สามหมื่นสามพัน ครับมิตซูบิชิเครื่องฟิตสตาร์ทติดได้เลยคันนี้
อ่า ตัวนี้จะรวมหางด้วย
อ่า
สามหมื่นสามพัน บาทนะครับแต่ถ้าอยากได้ไม่รวมหางมีอีกหนึ่งตัวห้าแถว
อ่า อืมอืม
ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทแต่เป็นห้าแถวนะ
ใช่
อ่าก็เครื่องใหญ่กว่านี้คันใหญ่กว่านี้
เพราะว่าคุณสมเกียรติเนี่ยสเปคเขาคือเขาไม่ต้องการหาง
อืม
หางฝากไว้ที่ผม
เนี่ยพี่ดู
เออ
มีมีคนทำมาก่อนเพียบ
เอา คุณบ้านนกจ๋าคุณบ้านนกชอบตัวไหนพิมพ์มาสีแดง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย สีขาวตัวนี้เครื่องยนต์สี่จังหวะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เลือกเอา
บน บนรถน้ำเงินนะครับจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเชื่อมด้วยแล้วก็ปั่นไฟด้วยนะครับแต่ไฟ
อ่าเครื่องเชื่อมปั่นไฟจ้ะปั่นไฟด้วยเชื่อมได้ด้วย
แต่ไฟเป็นไฟร้อยสิบนะครับแจ้งไว้ก่อนไฟร้อยสิบนะครับ
อ่าอ่ะ ถามมาตอบไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคร
แล้วก็ปั๊มน้ำ
ับ
ปั๊มน้ำอันนี้กี่นิ้วพี่สามป่ะ
ตัวไหนจ๊ะ
ถึงป่ะสองสองครึ่ง
สาสามนิ้วไปเลยครับสามนิ้วเลยจ้าใหญ่สุดแล้ว
หรือสาม สามนิ้วนะครับ
อยากได้อะไรเม้นมาครับเม้นมาเลยอ่ามีเครื่องเบนซินตัวเป่า ห้าถึงเจ็ด แรงไหมครับมีสิครับคุณลูกค้าอ่าคุณคุณไพวันเตรียมเลยนะจ๊ะเตรียมแคปรูปเลยเครื่องมาหลายตัวอยู่
ไป มีครับ
เครื่องเบนซินห้าแรงถึงเจ็ดแรงผมมีเดี๋ยวผมชี้เป้าให้ นี่เอายันมาไปเลย ไม่ต้องไปดูไกลนี่ตัวนี้เลย
โอ้เยอะอะ เยอะมาก
ตัวนี้ไปเลยคุณอะไรนะคุณไพวัน
เจ็ดพันห้า
ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ คุณไพวันยันมา
ถึงเนาะน่าจะหกแรงกว่า
อ่าตัวเนี้ย คุณไพวันไม่ต้องคิดเยอะเลยครับสวัสดีคุณวิทยา
หก เจ็ดแรงนะครับตัวนี้
เอาไปเลยยันมา
โหนานๆจะมาสักทียันมาเจ็ดแรง
ใช่สวยด้วย สวัสดีคุณพีบิน
ยังไม่ลืมพี่
<laughs> เอาคุณไพวัน ผมพามาดูแล้วนะเครื่องยันมาตัวนี้เจ็ดแรง
เฮ้ย พาพี่บินไปดูเลยแล้วกัน
เจ็ดพันห้าร้อยไป
คุณพี่บินมาดูมา
ถ้าชอบพิมพ์มา
เครื่องปั่นไฟสามเฟสมีเป็นสามเฟสไฟสองร้อยโวลต์นะครับเดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่งอยู่ข้างหลังนี่แหละพี่ตัวส้มๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คุณพี่บินให้เลือกคันหนึ่งครับสองจังหวะ
อ่ะ ให้เลือกเลยครับ
พี่เอาคันไหนพี่เลือกให้หน่อย
อะไรนะใครนะ
คุณพี่บินคุณพี่บิน
ให้เลือกตัวไหนครับ
อ่าตัดหญ้าครับเลือกมาตัวหนึ่งใช
รถตัดหญ้าเหรอเอากี่จังหวะครับ
่ สองครับ
โอ้โหคุณพีบินครับไม่ต้องเลือกเยอะ
มันสวยเหมือนกันเลยพี่
ผมบอกเลยครับนี่เลยเอาตัวนี้เลย
ผมยังเลือกยากเลย
เอาตัวนี้เลยแคปรูปไป
เออตัวนี้ก็สวย อ่าคุณพีบินแคปรูปตัวนี้ไปก็ได้
คุณพี่บินแคปรูปไปเลยครับ
อ่าหกสองหกหนึ่งนะครับอ่าเอารหัสนี้ไปเลย
อ่าเอาตัวนี้ไปเลยเอสเลือกให้ใหม่กริป
ตัวนี้โอ้จริงๆสวยทุกตัวเลยอ่ะ
ใหม่ใหม่ผมบอกเลยเอา
คุณพีบินแคปรูปนี้ไปนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่าเครื่องประมาณห้าแรงถึง หกจุดสอง แรงเลยนะ
เกินเกิน
น่าจะ หกจุดสองแรงปะ
ใช่
อ่าตัวนี้นะครับ
ห้าแถวเนี่ยเครื่องประมาณหกแรงขึ้นน่ะ
อ่าคุณพีบินตัวนี้เนาะ นี่
คุณตอนนี้มีอยู่สามท่านนะที่ถามรถตัดหญ้าเอางี้ไหมนิว รถตัดหญ้าไม่มีหางห้าแถวคันนั้นน่ะ
จอง โอเคครับคุณพีบิน
ให้ inbox เข้าไปแล้วส่งรูปไปเลย
อ่ารบกวนทาง inbox นะครับเดี๋ยวพาไปดู
อ่าคุณวรติก็สนใจไร้หางเหมือนกันคุณวรติพิมพ์จองไปเลยคุณวรติเคย จองของผมไปแล้ว
ที่กองของพี่นะโอเคครับพี่
อ่าอันนี้คุณขอบคุณคุณพีบินนะเอาไปแล้ว
<laughs> อ่าขอบคุณครับผมจำรหัสได้อยู่พี่
อ่าต่อไป
นี่เดี๋ยวอ่า
อ่าเอาดูเลยจ้ะดูเลยจ้ะ
ปั่นไฟนะครับสีส้มนี่สามเฟสนะครับราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ไฟมีร้อยโวลต์กับสองร้อยโวลต์สามเฟสนะครับเครื่องสิบสามแรงยันมา
แชร์ให้แต่เช้าแล้วแชร์อีกก็ได้พี่แม็ก
ดีเซล
เออแชร์ซ้ำเลย เอาคุณวรติ
นู่นนู่น
คุณวรติครับคุณวรติผมมีคันหนึ่งอย่างที่แจ้งไปนะห้าแถวสนใจพิมพ์จองมาเลยคุณวรติพิมพ์จองมาแล้ว
น่านู่นมา
คุณประยูนอ้าวคุณวรติจองแล้วนะ
อะไรอ่ะ
นิวจำไว้นะดำนาห้าแถวที่ถอดหางอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
อ่าจำเลยขอบคุณมากคุณวรติจองไปเลย
แล้วก็คุณไม่งั้นคุณวรตินิดนึงนะครับพิมพ์ทักไปใน inbox นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าดำนาไม่เอาหาง
อ่าดำนาไม่เอาหางพิมพ์ไปเลยครับคุณวรติ
อ่าเดี๋ยวส่งรูปมาให้ชม ตัวไหนมีดัมพี่มา
ส่งลงมาใน inbox อ่าง่ายดีไม่ต้องรอ
เขาบอกว่าขอดูดัมครับ รถดัม
เชื่อผม
อ๋อ อ่าตอนนี้นะครับ ที่ร้านคือมีคนแอบอ้างเอารูปไป โพสเองนะครับเป็นมิจฉาชีพนะครับรบกวนนะครับเวลาจะโอนอะไรถ้าโอนมาหานิฮอนโมโนมีแค่ชื่อบัญชีนิปปอนโมโนเท่านั้นนะครับแล้วก็มีหน้าร้านที่หาดใหญ่เท่านั้น
จ๊ะ
อ่าหาดใหญ่จะไม่มีขายออนไลน์นะครับ อ่า inbox เข้ามาถามเท่านั้นโทรปกติจะไม่ให้เลยนะครับ โทรมาให้บัญชีผมไม่ให้นะครับ
ใช่ครับ
อ่าทักอย่างเดียว
อ่า
อ่าแล้วก็ดัมพี่
อ่ะเรียบร้อย
ดัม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 
อ่ะ อ่ารถ dumper ครับ
เท่าไหร่อะพ่อดูให้หน่อย มองไม่เห็น
ขอดู dumper คุณได้หมดถ้าสดชื่น
แสนสองห้า
ยกดำได้ด้วย
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
เอาไปเลยคุณได้หมดถ้าสดชื่น
ดำได้ด้วย
มีดำได้ด้วยนะ
อ่ะ dumper จ้า
โอ้ ราคานี้
อ่ะยันมาด้วย
ปกตินี่ต้องมีสี่ห้า
ถูกมากอ่ะ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยคุณ dumper เอ้ยคุณได้หมดสดชื่น
คุณวรตินะครับรบกวนทัก inbox นะครับ
มีดำด้วยนะ
ทัก inbox ให้หน่อยนะครับคุณวรติ
จ้ะ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะคุณได้หมด
โอ้สวยเลยแหละ
ห้าร้อยกิโลความกว้างได้ประมาณเมตรยี่สิบด้วย
บอกเลยคุณได้หมด คุณได้หมดอย่าปล่อยนะครับเพราะปกติมี dumper เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันต่ำสุดตอนเนี้ยถ้าคุณ
สี่หมื่นห้า
dumper จองตอนนี้นะพร้อมตรวจเช็คฟรีตรวจเช็คพร้อมใช้งานเลยในราคา สามห หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับคุณดัมเปอร์ครับ
รถเกี่ยวสองแถวมีแต่ชุดเก่านะครับชุดเก่าจะมีราคาอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพัน
คุณได้หมดคุณได้หมด อืม
บาทคูโบต้านะครับ มี swing driver ด้วย
คุณได้หมดพิมพ์มาให้ชื่นใจเลยครับผมบอกเลยคุณได้หมดควรเอารถคันนี้รถโอเค ที่สำคัญคือได้ dumper ไปด้วยในราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คุณดัมไอ้คุณได้หมดสดชื่นแหมเราก็จะเรียกแต่ dumper สนใจพิมพ์จองให้ชื่นใจมาเล
เออพี่มาสาดดิน
ย
สาดดินเหลือตัวหนึ่ง อันนี้สาดได้ไหมอ่ะ
ไหนจ้า
สาดไม่ได้นะ
ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้พรวนอย่างเดียวเครื่องพรวนเล็กอ่าไอตัวนี้เหรอ
นู่นนู่น
ไอตัวนี้สาดได้ครับแต่ใบที่มานี่ไม่ใช่สาดนะตัวนี้คือมันทำร่องทำทำปั้นคันนาเลย ปั้นโค้กลมๆอ่ะโค้งๆอ่ะอ่า
แต่เอาไปเปลี่ยนไอ้นี่ได้
แต่ไปเปลี่ยนใบก็สาดดินได้แล้วนะจ๊ะถ้าสนใจพิมพ์จองเข้ามา
ถ้าเปลี่ยนใบกี่บาทพี่
ฮะเปลี่ยนใบ
ถ้าสมมติเปลี่ยนใบกับทางร้าน
เปลี่ยนใบกับทางร้านใบอ่ะตกใบละร้อยยี่สิบแล้วก็เดี๋ยวดูด้ามด้ามต่างหากนะบอกไว้ก่อน
อ่า อ่าคันนี้
ไม่ได้รวมด้ามนะ
ราคาอยู่ที่ฮะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับเหลือคันเดียวมั้งเนี่ยพี่
ถูกมากอ่ะ หมดตอนนี้พรวนดินสาดดินเหลือคันเดียว
เหลือเหลือไม่เกินเหลือไม่เกินสามคันอ่ะผมพูดตรงๆเลย
จ้ะ อ่าถ้าใครสนใจพิมพ์จองมาเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซะด้วยนะจ๊ะตอนนี้กดเลยคนละนิ้วก่อนตืดตืด กดไลค์กดแชร์ก่อนเร็ว อ่ะถามมาจ้ะอยากได้อะไรสวัสดีครับ เราไม่ต้องพูดกันเยอะเพราะเราเคยคุยกันแล้ว จำได้ทุกคนครับที่เป็นลูกค้าเอส หาดใหญ่ร้านอยู่ตรงไหนครับนิว
ร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านชุมชนบ้านน้ำน้อยครับ
เอ อ
อ่าถ้าไปไม่ถูกก็ทัก inbox ไปเดี๋ยวส่งเบอร์ติดต่อและอ่า map ไปให้นะครับ
เอาเครื่องพ่นปุ๋ยเครื่องพ่นปุ๋ย
อ่ายังเหลือยันมาแบบล้อยางมีไหม
เอายันมาไปเลยเมื่อกี้ไม่มีใครเอาอ่ะเดี๋ยวยกยันมามาให้ดู
แบบล้อยางดำ ล้อยางดำตอนนี้เหมือนจะหมดนะครับ
เอาละเครื่องพ่นปุ๋ยคุณน้อยครับคุณน้อยครับ เอายันมาไปเลย สี่พันสองร้อย ครับเจ้านายผมบอกมาแล้วนี่ยันมาตัวนี้
สวยอะ
ถังใหญ่
ดำนาไร้ห่างมีตัวเดียวนะครับ
คุณน้อยสี่พันสองร้อย
ใครสนใจก็ทักไปทิ้งไว้ก่อนก็ได้พี่
แหม ผมบอกแล้วว่าอารมณ์นี้อารมณ์เวลาขับรถแล้วโดนปาดหน้าเห็นไหมคุณชาตรีผมบอกแล้วให้รีบเอาคุณวรติเขาเอาไปแล้วเขาไม่คิดนานเลย ผมบอกแล้วรถพรวนดินเดินตาม เอ็ม เอ ห้าสามห้าล้อเหล็กราคาเท่าไหร่
ที เอ็ม เอ สามห้า อันนี้อันนี้ไม่ใช่สามห้าเนาะ
ล้อเหล็กด้วยล้อเหล็กล้อเหล็กล้อเหล็กล้อเดียวอะดิ
ยังไม่เข้าแน่เลย
เดี๋ยวรอดูของก่อนนะจ๊ะถ้าล้อเหล็กก็จะเป็นอย่างนี้นี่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 
ก็อย่างว่า คันนี้ป่ะ
นี่อ่ะให้ดูเป็นตัวอย่างตัวนี้อยู่ประมาณ
ที เอส
แปดพันหนึ่ง อ่าให้ดูตัวนี้ก่อน แปดพันหนึ่ง
มีท่อสูบน้ำ
มีท่อสูบน้ำไม่มีฮะ
มีเป็นท่อไอ้นี่อย่างเดียวครับ เขาเรียกอะไรนะ ท่อดับเพลิง
เครื่องรถตัดหญ้านั่งขับนิวแจ้งราคาไปเลยครับ
อ่าราคาเริ่มตั้งแต่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะ
อ่า
ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตั้งแต่เจ็ดแรงขึ้นไปเลย
ครับ ฮะ
สนใจก็ทัก inbox มานะครับ
ใช่
สภาพคือ
before and after
เปลี่ยนเปลี่ยนยาง
ครับ
ปะผุให้ทั้งคัน
ครับ
คือรถเหมือนใหม่อะพี่ทำสีให้
ยางใหม่ของเหลวใหม่สีใหม่รถใหม่จำของเดิมไม่ได้เลยเออมาแนะนำให้เอา หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ไปเลยครับสิบแปดแรงเพลาคว่ำโอเล็กเคียริส
เคียวหกแรงเคียวหกแรง
เล่นได้เคียวหกแรงเท่าไหร่ครับเคียวขายแล้ว คุณบ๊วยเคียวขายแล้วครับอืม
อ่าแล้วก็นี่นะครับขอดูเครื่องยนต์เบนซินเดี๋ยวผมจะแคปได้ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
คุณไพวันไง
รถพรวนดิน รถพรวนดินจะราคาอยู่ประมาณหนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งหมื่นสามพันบาทหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทก็มี ประมาณนี้นะครับ
อ่ะให้คุณไพวันแคปเครื่องตัวนั้นไปก่อนยันมา
เทียบเลย
คุณไพวันเตรียมนะนับหนึ่งถึงห้านะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ
สวยตัวนี้
นี่ตัวนี้ฮะคุณไพวัน หนึ่ง สอง สามสี่ห้าแคปรูปส่งลงไปใน inbox เลยครับคุณไพวันสวยยันมาเจ็ดแรงตรงสเปคเดะเดะ
สวย นี่ตัวนี้
นี่จัดไปเลยครับคุณไพวันครับ เครื่องพร้อมปั๊มพ่นยา
นี่
high pressure เลยครับ
รถเข็นไปเลยเนี่ย รถเข็นเท่าไหร่พ่อ รถเข็นที่พ่อจับอยู่
โคชิน
มือพ่อ เออ สวยเครื่องคูโบต้านะครับปั๊มจะเป็นของโคชิน
อ่า
สวยอะตัวเนี้ย
อ่า จัดราคาไปเลยครับตัวนี้ High Pressure
อ่าเก้าพันบาท
อ่ะ เก้าพัน ใครเอาครับโคชินตัวนี้
โห เหมือนเหมือนตัวนู้นเลยอะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะพี่แป๊บเดียว
เอ อเครื่องคาวา โอ เอช วี ไฟ ซี ดี ไอ นะครับปั๊มสวยปั๊มใหญ่ด้วย เออกะโหลกสแตนเลสอ่าแล้วก็ถ้าใครชอบปั๊มนี่ดูตัวปั๊มตัวนี้ถ้าใครไม่สนใจดูปั๊มตัวนี้ ปั๊มสวยนี่
เครื่อง Honda
เครื่อง Honda ใครสนใจดู
เฮ้ยไม่ใช่เครื่องซาซาโต้ไม่ใช่ Honda
พี่เอส
สีแดงๆขายแล้วครับ
พ่นปุ๋ยสีเขียวเท่าไหร่ขายไปแล้วครับคุณน้อยครับผมขายไปแล้วนะครับ
ถ้าตัวนี้ขายแล้วนะครับ
ปั๊มลมเท่าไหร่ปั๊มลมมีไหมครับตู้นี้นิว
ปั๊มลมมีแค่
นี่ไงขายแล้ว ขายแล้ว
อ่าพ่น เออลืมเลยปั๊มลมนะครับมีอยู่แต่ไม่มีมอเตอร์นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ขอบพระคุณคุณสุรชัยครับดีสวยถูกทนต้องนิฮอนโมโนนะครับโอ้โหสโลแกนนี้ขอบพระคุณมากเลยมันต้องแบบนี้
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี ผมอ่ะ อ่าแล้วก็ไหนๆก็อวยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
อ่าสวัสดีครับคุณบุญธรรม
ให้มันครบเครื่องกันไปเลยนะ อ่า
สีเขียวขายแล้วนะครับ
สวัสดีคุณบุญธรรม
สีเขียวตัวนี้ขายแล้วขายแล้ว
คุณสิริวิทย์ขายแล้วครับเคียวขายแล้วอยากเอามาสักร้อยตัวเคียวอ่ะ
แยกออกเลยไหม <laughs> อ่าแล้วก็นี่นะครับพรวนดิน
อ้าวถามมาครับเม้นมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูถามมาเลยไอ้โน่นไอ้นี่ราคาเท่าไหร่รถพรวนดิน
หลังเต่า หลังเต่าสวยมาก
ล้อเดียวเดินตามมีสิครับล้อเดียวเดินตามไม่ต้องดูมากเอาตัวนี้ไปเลย ล้อเดียวอีเซกิอ่ะห้าเอาตัวนี้ไปเลยอ่ะผมไม่พาคุณไปดูเยอะเอาไปเลยตัวนี้
สวยอ่ะ
แปดพันสี่ แปดพันสี่ คนที่ถามคุณประชุม เชื่อเอสล้อเดียวเดินตามมีไหมครับมีแล้วครับแล้วก็สวยด้วยอ้าวคุณประชุมครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้อเหล็กล้อเดียว standard ใบพรวนดินคุณประชุมครับพิมพ์จองให้เอสชื่นใจหน่อยราคา แปดพันสี่ร้อย พร้อมใช้งานเลยซื้อในไลน์นี่พร้อมใช้งานทุกตัว
สวยอ่ะ
คุณเชิดชัยหลังเต่าสองล้อไม่ต้องพูดเยอะเอาคูโบต้าตัวนี้ไปเลยนี่เอา
โห คูต้าก็สวย ต้องไปดูฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นจะสวยกว่านี้อีก
คุณ คุณเชิดชัยเอาตัวนี้ไปเลยในราคา คะแนน
แทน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 
เอสขอให้เอสดูแล้วเอสแนะนำแล้วอย่าช้านะโดนปาดหน้าเมื่อกี้รถดำนาเนี่ยยังโดนปาดหน้าเลย
ที อาร์เจ็ดศูนย์ด้วย ที อาร์ เจ็ดศูนย์
นี่คันนี้คุณเชิดชัย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยครับ
หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยบาทนะครับ
คุณเชิดชัยเชื่อเอสขอบพระคุณครับคุณอีซา
<laughs>
อ่าคุณเชิดชัย เชื่อผมพิมพ์จองมาเลยเหลือตัวเดียวแล้วหลังเต่าจะหมดแล้วหลังเต่ามีแค่นี้
สวยไหมล่ะพี่ แท็กยางสามเหลี่ยมเปิดยาง อ่าถ้าแท็กยางที่ใส่รถไถนะครับราคาหนึ่งหมื่นบาทคู่ละหนึ่งหมื่นบาทนะครับใส่รถไถ
อ่า เอาคุณเชิดชัย พิมพ์จองให้เอสชื่นใจคุณประชุมครับล้อเดี่ยวที่เอสเลือกให้เมื่อกี้พิมพ์จองมาเลยเชื่อเอสเถอะครับเพราะว่าอะไรที่แนะนำมันอยู่ไม่นานนะจ๊ะ
สวยอะ
อ้าวเชื่อผมนะครับ
คูโบต้าเหมือนจะเหลือตัวเดียวนะครับ
มันหมดแล้วนะครับคุณลูกค้า
มา ไปนะ
คุณประชุมพิมพ์จองมาเลยครับล้อเดี่ยวเดินตามคุณเชิดชัยเชื่อเอสหลังเต่าสองล้อตัวเนี้ย
สวย
ลง YouTube มาแล้วนะแนะนำเลยอย่าช้าพิมพ์จองให้ชื่นใจหน่อย
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับตัวนี้
ปั๊มดับเพลิงมาดูเลยครับมาดูเลยปั๊มดับเพลิง
อันนี้ข้างๆกันเลยสองหมื่นเจ็ดนะครับสำหรับตัวนี้
เออ
มีอีก
นี่
จริงๆมีอีกนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาทถ้าครับถ้าสำหรับตัวนี้ตัวใหญ่
อ้าวสวยด้วยไดสตาร์ทด้วยเครื่องสองจังหวะแบบ
ชิบายูรา
mix นะจ๊ะอ่ะ คุณลูกค้าครับพิมพ์จองมาเลยครับ
อันนี้เพิ่งลงนะครับ
เลื่อยไม่เข้าครับคุณตาโป้อ่าว่างๆแวะมาดูหน้าร้านนะคุณตาโป้นะ นะครับเอาเร็วคุณเชิดชัยคุณประชุมครับอย่าคิดนานเอสเลือกของสวยให้แล้ว ถ้าคุณช้าหมดนะจ๊ะ
อ่ะ เผื่อไม่เชื่อนะครับ
อ้าวเอสบอกแล้วนะเอสเตือนแล้วนะ
ชุดนี้คือเพิ่งลงนะครับแต่ขายหมดแล้วนะครับชุดนี้
รถดำนาเมื่อกี้สรุปแล้วจากคนหนึ่งคนที่ถามเป็นห้าคนนะครับคุณอะไรนะเมื่อกี้
คุณ
คุณลูกค้าผมมาปั๊บ
กิตติอะไรสักอย่างคน
คุณวรติซัดไปแล้วครับปาดหน้ามาแสดงว่าเครื่องเนี่ยต้อง
เออวอลติใช่
สามพัน เทอร์โบอ่ะ
<laughs>
มาปุ๊บปาดหน้าหมดเลยนะฮะฉะนั้น
อ่ะเราไปไปดูของที่ลูกค้าจองไหมเผื่อลูกค้าที่
อ่ะไปดิฮะไปเลย
จองดูอยู่ อ่าพาไปชมนะครับของที่เพิ่งเข้า
ไปเลยครับ
ที่ลูกค้าจองทิ้งไว้นะครับ เมื่อกี้ให้ดูแล้วครับ
คุณตาโบ้บอกเคเคเคโอเคครับ
นี่นะครับชุดนี้จะเป็นชุดที่ลูกค้าจองแล้ว
ยังไม่หมดนะตู้ตู้ต่อไปเนี่ย
อ่า ตู้ต่อไปอีก
ก็มีจองอีกร้านอยู่ที่ไหนครับนิว
ร้านอยู่ถนนบายพาสบางบ่อนะครับ บางนาตราดกิโลเมตรที่ สิบเจ็ด ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับมาไม่ถูกทาง
จ้า
inbox มาได้เลย
อ่า
เดี๋ยวส่ง map ไปให้นะครับ
อ่าดูเลยดูเลย
โหดู ยีเซกิอย่างเงี้ย
อ่าดูเลยครับดูเลยครับ
คูโบต้าอย่างเงี้ย โอ้โห อย่าเรียกสวยเลย
คุณลูกค้าครับเราพยายามจะทำให้การเลือกสินค้าของท่านรวดเร็วทันใจนะครับโดยการช่วยท่านเลือกนะครับอะไรที่เราบอกว่าสวยอะไรที่เราบอกว่าดีเรา confirm คุณภาพนะครับว่ามันดีจริง
มันคือสวยและดีจริงๆ
ฉะนั้นอะไรที่เราเลือกให้เชื่อเถอะเราเลือกของดีให้ท่านนะครับฉะนั้นท่านอย่าคิดนานสวยสภาพคุณลูกค้าได้เห็นสภาพก่อนคุยกับผมก่อนคุณลูกค้าก็ได้ก่อนนะครับ เชื่อผมเชื่อผมนะครับเราเลือกให้ท่านเนี่ยเพราะเราอยู่ใกล้มันมากกว่าคุณลูกค้า ฉะนั้นอะไรที่เราเลือกให้รับรองว่าถูกใจท่านแน่นอนนะฮะถามมาอยากเห็นอะไรอยากได้อะไรถามมาเม้นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับอ่า
อ่า
เม้นมาเม้นมาฮะเม้นมาเรารอ